โอเค ได้มาแล้วนะครับพ่อๆนี่ครับอ่อนๆเลย เดี๋ยวเราต้องใส่เกลือนิดนึงนะครับ หมักลิ้นไม้นะครับ เห็นควันไหมครับโหแบบนี้อร่อยครับ มาพ่อๆมาปรุงกัน สวัสดีครับพ่อๆแม่ๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.สมลุยตามติดชีวิตพ่อลูกอ่อนนะครับ วันนี้นะครับพ่อๆจะไป หาวัตถุดิบนะครับ มาทำ ก้อยย่างหมูนะครับ สันคอ โดยมีส่วนผสมหลักสำคัญก็คือ ลิ้นฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ไหนนะ บ้านยายใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไป ติดตามกันเลยนะครับพ่อๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม กำลังเดินทางนะครับพ่อๆโอ้ นี่ครับมีแขกไม่ได้รับเชิญด้วยครับ <laughs> ไปไปไป เดินไป ไปครับ ข้างหน้านู่นครับเป้าหมาย เห็นไหมพ่อ นี่ตรงกอไผ่นะฮะตรงกอไผ่กอไผ่ ปะ
ป๊าด้วย
เดี๋ยวป๊าเดินก่อนสิเดี๋ยวตก ไปแล้วครับ นู่นครับเป้าหมาย ไปค่อยๆเดินไป โอเค ได้มาแล้วนะครับพ่อๆนี่ครับอ่อนๆเลย
โอ้โห
ต้นครับ
เยอะมาก
<laughs> กองเชียร์ครับอยู่นู่นครับ นี่เอาสีฝักพอเนาะ ปะ
เอาสิ
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ
ออกมา
มาถึงแล้วนะครับ
ป๊าหน่อย
ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับนะครับ ได้อยู่4ฝักนะครับ
วันนี้อยากไปซีขนม
เดี๋ยว เราเอาวัตถุดิบก่อน ไปทำ ก้อยหมูย่างใส่ลิ้นฟ้านะครับบ้านผมเรียกหมากลิ้นไม้ ว่า ลิ้นฟ้าสีฝักนี่จะหนักมากเลยนะครับ <laughs> ปังหอมหนักกิโลแล้ว
น่าจะ30เมตร
โอ้30ไม่ถึง
น่าจะ40
40นะ เอาพ่อเดี๋ยวตามกันดูอยู่ที่บ้านนะครับ กลับแล้วนะครับพ่อนี่ครับ <laughs> สีฝักพูดสิ
ซีฟัด
ครับ
แต่ว่าเสียงบังหอนะคะ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องใส่เกลือนิดนึงนะครับ3 ชิ้นพอ โรยเกลือด้วยครับ มา ระหว่างที่รอถ่านติดนะครับ เราก็ มาเผาต้น ลูกเพกานะครับมันผมเรียก หมักลิ้นไม้นะครับ ครับใกล้จะได้แล้วครับ โอเคตอนนี้ได้แล้วครับ ได้แล้ว สวยเลยครับนี่ครับ ใกล้จะได้แล้วนะครับพ่อ เราใช้ไฟแรงครับต้องพลิกบ่อยๆไม่นั้นมันจะนี่ครับ <laughs> จุดไหม้ครับตรงมันแต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอเค ได้แล้วครับนี่ครับพ่อแม่แม่ นี่สุกหมดแล้วเห็นไหมฮะ นี่ครับพ่อโอ้โห สุกแล้วนะครับ เห็นควันไหมครับโหแบบนี้อร่อยครับ นี่พอล้างมาแล้วนะครับ มีดก็ล้างแล้วนะครับ ผม ได้ใจเราจะทำเป็นชิ้นเล็กๆครับพ่อ เวลากินมันจะได้อร่อยครับเวลาปรุงก็จะได้เข้าเนื้อเข้าหนังครับแต่คนชอบครับ บางคนก็ชอบแบบใหญ่ครับ โอ๊ยร้อน มาพ่อมาปรุงกันปึ๊บใส่พริกก่อนเนาะ2 ช้อนครึ่ง บ้านผมเรียกข้าวโคผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ นิดนึง สีก็อ่ำนะครับเพราะว่าใส่ข้าวคั่ว เสร็จแล้วพ่อ ใส่ใบผักลงไป คน นี่พ่อ test อีกทีสิ test ทดสอบ พอแล้วครับ อร่อยแล้ว เราก็จะตักไปให้ย่าหวีด้วยนะครับ กินคนเดียวนี่นะ นี่ครับถ้าซื้อก็โอ้โห30-40เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปให้ย่าหวีกัน นี่ครับพ่อเอาไปให้ย่าหวีกันครับ ตอนนี้ก็เวลา 18:36 น.นะครับ ดูสิครับ โหฟ้ายังไม่มืดเลยครับ นี่เดินไป
ถ่ายรูปเลย
<laughs> ก้อยหมูย่างเซอร์อันมะลิไม้
แซ่บบ่